ใบจริงเจ้ฟองเบียร์มาแล้วฝากมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเจ้ฟองเบียร์ใบจริงเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของอาจารย์สมยศแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะพี่น้องเนาะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุภูสุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์สมยศกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งงวดนี้อาจารย์สมยศเพิ่นก็ให้ชุดสามโตนะจ๊ะนั่นก็คือหกศูนย์แปด สองหนึ่งหกและหนึ่งศูนย์ห้านะจ๊ะสามตัวเม็ดเดียวหกศูนย์แปด สองหนึ่งหกและหนึ่งศูนย์ห้าจ้ะต่อด้วยแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลักสามชุดสามโตก็คือสามเจ็ดเก้าแล้วก็สามหนึ่งเก้าเนาะจ้ะต่อด้วยคู่โต๊ดบนสามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งเก้าต่อด้วยสองตัวล่างสามเจ็ด ห้าสองและห้าสามโตที่เน้นให้ก็คือสามเก้าแล้วจากคู่โต๊ดบนสามเก้าเด่นล่างเน้นให้ล่างก็คือสามเจ็ดเด้อจ้า วงให้เน้นๆนะจ้าคู่โต๊ดบนสามเก้าเน้นล่างคือสามเจ็ด เจ็ดสามเด้อจ้าแคปให้เบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้าไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของป้าม่วงเนาะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งงวดนี้ป้าม่วงเพิ่นก็มั่นใจแค่ว่าห้าสิบ ห้าสิบเด้อพี่น้องเนาะชุดสามโตที่เพิ่นให้ก็คือห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า สองเจ็ดแปดต่อด้วยแนวทางชุดสองโตบนล่างศูนย์แปด เจ็ดแปด ศูนย์เก้าและห้าหกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางป้าม่วงเพิ่นมั่นใจแค่ห้าสิบแค่ห้าสิบแล้วจ้ะสามโตเม็ดเดียวห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า สองเจ็ดแปด สามหางแล้วจ้ะสามโตเม็ดเดียวสามหางห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า สองเจ็ดแปดต่อด้วยชุดสองโตศูนย์แปด เจ็ดแปด ศูนย์เก้าและห้าหกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางป้าม่วงแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขเนาะจ้ะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะจ้ะไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นใบจริงเนาะจ้ะซึ่งเจฟองเบียร์เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดใบจริงแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพิ่นก็ให้ เน้นตัวเด่นที่หลักแปดพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลักแปด ชุดสองตัวก็มีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหกเม็ดเดียวแปดสองและ สามตัวเม็ดเดียวให้หาสองแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเจ้ฟองเบียร์เบิ่งแล้วก็ฝากไปจัด lottery กันเด้อจ้าให้มาแล้วจ้ะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหกเม็ดเดียวแปดสอง สามตัวเม็ดเดียวหาสองแปดเด้อพี่น้องเด้อหา lottery ติดเอาไว้จักใบสองใบเนี่ยพี่น้องเนาะกันตกรถเนาะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆหมานมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจึงกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า